แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต รัฐบาลคลอด 35 มาตรการช่วยน้ำท่วม จัดเต็มช่วยชาวบ้านยันเจ้าสัว รัฐบาลจัดเต็มคลอด 35 มาตรการนะคะ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบน้ำท่วม หลังครม.อนุมัติสารพัดมาตรการเรียบร้อย ช่วยทั้งชาวบ้านยันเจ้าสัวบิ๊กธุรกิจ โดยมีมาตรการของกระทรวงการคลังและแบงก์เฉพาะกิจ มาเช็ครายละเอียดของมาตรการทั้งหมดได้ที่นี่สรุปมาให้แล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้แจ้งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ว่าเห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมปี 65 นะคะ โดยมีทั้งมาตรการช่วยเหลือของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และหน่วยงานต่างๆของกระทรวงการคลัง ทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่ามาตรการที่ออกมาจะแยกเป็นส่วนต่างๆ ซึ่งก็ประกอบด้วย ส่วนที่1นะคะ คือมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมของกระทรวงการคลัง จำนวน 6 หน่วยงาน รวม 14 มาตรการ ประกอบด้วยกรมสรรพากร 5 มาตรการ กรมศุลกากร 2 มาตรการ กรมสรรพสามิต 1 มาตรการ กรมบัญชีกลาง 2 มาตรการ กรมธนารักษ์ 2 มาตรการ และการยาสูบแห่งประเทศไทย 2 มาตรการ ให้มีผลตามประกาศของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีสาระสำคัญดังนี้ 1. กรมสรรพากรนะคะ ประกอบด้วยมาตรการลดหย่อนภาษี บุคคลธรรมดาสามารถหักลดหย่อนได้ 1 เท่าแต่ไม่เกิน 10% ของเงินได้พึงประเมิน กรณีบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหักรายจ่ายเงินหรือทรัพย์สินที่บริจาคได้ 1 เท่าแต่ไม่เกิน 2% ของกำไรสุทธิสำหรับการบริจาคให้แก่ส่วนราชการหรือองค์การสาธารณกุศล รวมทั้งการบริจาคผ่านบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือ นิติบุคคลอื่นที่นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วย ซึ่งในกรณีหลังนี้ ผู้ประกอบการได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการบริจาคสินค้านะคะ มาตรการยกเว้นภาษี บุคคลธรรมดาและบริษัทนิติบุคคล ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ กรณีได้เงินชดเชยที่ได้รับจากรัฐบาล เงินทรัพย์สินที่ได้รับบริจาคหรือช่วยเหลือ ไม่เกินมูลค่าความเสียหายและสินไหมทดแทนที่ได้รับจากบริษัทประกันภัย มาตรการระยะเร่งด่วนนะคะได้แก่ขยายระยะเวลายื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีหรือนำส่งภาษีและการขอเสียอากรสแตมป์เป็นตัวเงินจากเดิมที่ต้องยื่นหรือขอภายในตุลาคม65และพฤศจิกายน65ออกไปเป็นภายในวันที่30ธันวาคม65นะคะ มาตรการในระยะถัดไปบุคคลธรรมดาสามารถหักลดหย่อนค่าซ่อมแซม อสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับความเสียหายตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 100,000 บาทและค่าซ่อมแซมรถที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 30,000 บาท 2. กรมศุลกากรยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับของที่นำเข้ามาเพื่อบริจาคให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 2565 3. กรมสรรพสามิต ขยายกำหนดเวลายื่นงบเดือนสำหรับผู้ประกอบอุตสาหกรรมและผู้ประกอบกิจการสถานบริการในจังหวัดที่มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่ 28 กันยายนถึง 31 ตุลาคมจากเดิมในเดือนตุลาคม 65 ออกไปเป็นภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน 65 นะคะ 4. กรมบัญชีกลางให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประกาศให้ท้องที่เป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน สามารถใช้เงินทดลองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดจำนวน 20 ล้านเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและจังหวัดสามารถขอขยายวงเงินทดลองราชการเพิ่มเติมต่อกระทรวงการคลังในกรณีที่วงเงินทดลองราชการไม่เพียงพอได้นะคะ 5. กรมธนารักษ์ ยกเว้นค่าเช่าสูงสุดเป็นระยะเวลา 2 ปีสำหรับที่อยู่อาศัยที่เสียหายทั้งหลังและที่อยู่อาศัยที่เสียหายบางส่วนยกเว้นค่าเช่า 1 ปีและในกรณีที่ไม่สามารถชำระค่าเช่าให้ยกเว้นการคิดเงินเพิ่มเติมตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในราชพัสดุพุทธศักราช 2552 6. การยาสูบแห่งประเทศไทยช่วยเหลือพนักงานยาสูบและครอบครัวตามหลักเกณฑ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการดำรงชีพและความเสียหายของทรัพย์สินหรือที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะคะ ส่วนที่ 2 มาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยปี 2565 ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ รวม 21 มาตรการนะคะประกอบด้วยมาตรการพักชำระหนี้ลดเงินต้นและดอกเบี้ยและปรับปรุงโครงสร้างหนี้ 9 มาตรการและมาตรการสนับสนุนด้านสินเชื่อ 10 มาตรการมาตรการสินไหมเร่งด่วน 1 มาตรการและมาตรการพักชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกัน และค่าจัดการค้ำประกัน 1 มาตรการนะคะซึ่งก็มีธนาคารที่เข้าร่วมนะคะ 1 ธนาคารออมสินมีทั้งหมด 5 มาตรการ 2 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส. 3 มาตรการ 3 ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.
จำนวน 4 มาตรการนะคะ 4. ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือทพว.จำนวน 2 มาตรการนะคะ 5. ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือทอท.จำนวน 1 มาตรการ 6. ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือทสน.จำนวน 4 มาตรการนะคะ 7. บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.จำนวน 2 มาตรการนะคะทั้งนี้มาตรการต่างๆจะมีผลตั้งแต่วันที่ธนาคารสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้ออกประกาศเป็นต้นนะคะ และในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ธนาคารนะคะ แต่ในครั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังกำชับทุกส่วนราชการต้องสร้างการรับรู้ว่าประชาชนจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอะไรบ้างและเร่งดูแลเยียวยาโดยเร็วที่สุดพร้อมเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีมาตรการที่ชัดเจนที่สามารถดำเนินการได้ทันทีโดยไม่ขัดต่อกรอบนโยบายหรือกฎหมายด้วยนะคะโฆษกรัฐบาลได้แจ้งไว้นะคะ อัปเดตรัฐบาลจัดเต็มคลอด 35 มาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปี 2565 หลังครม.อนุมัติสารพัดมาตรการเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งช่วยชาวบ้านยันเจ้าสัวบิ๊กธุรกิจโดยมีมาตรการของกระทรวงการคลังและแบงก์เฉพาะกิจเช็ครายละเอียดได้และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารที่ได้แจ้งไว้ในคลิปนะคะ